ใน GoogleSheet นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นตัวอาราบิกแบบนี้ไปเป็นข้อความ ข้อความที่มีหน่วยเป็นบาท เป็นรูปแบบของเงินนะคะ เราจะทำยังไง เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ใน GoogleSheet ค่ะ บาท text ค่ะ BAHTTEX ที่เซลล์ M2 ใส่วงเล็บปิดกด Enter ค่ะ เรียบร้อย ทุกตัวเลขอาราบิกคุณจะกลายเป็นตัวอักษรในรูปแบบของหน่วยเงินนะคะ เห็นไหมบาทถ้วนบาทถ้วน โอเค ตกลง คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นรูปแบบข้อความตัวเนี้ยที่เป็นภาษาไทยไปเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทำยังไงเอ่ย เราสามารถประยุกต์ใช้ค่ะ Google Translate นะ Google ใช้แปลภาษานะคะ แปลภาษาจากเซลล์ N2 ตัวนี้แปลจากภาษาไทย TH ไปเป็น EN EN ภาษาอังกฤษนะคะ ใส่วงเล็บปิดกด Enter ค่ะ drag ลากลงมา เรียบร้อยเห็นไหมคะ